จู่ๆผมได้รับโทรศัพท์มาจากสุริยสัยกตศิลา ซึ่งปัจจุบันเป็นรองอธิการบดีของ มหาวิทยาลัยรังสิตบอกว่าพี่สนธิครับ พี่ป๊อก คืออนุพงษ์เผ่าจินดา บอกผมมาว่า พี่ไม่รอดแน่นอนพี่ต้องหนี นี่คือคำพูดของสุริยสัยกตศิลา แล้วพี่ป๊อกบอกกับผมว่า เขาพร้อมจะให้คนนำทางพาพี่หนี ไปทางชายแดนพม่า นะฮะ เขาบอกว่าอย่า ไปมอบตัว เพราะตำรวจจะไม่ให้ประกันตัวและต้องไปขออำนาจศาลฝากขัง ท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องให้คนที่โง่บัดซบก็รู้ ว่าถ้าผมตามลูกน้องของพลเอก อนุพงษ์เผ่าจินดาไปป่านนี้ยังคงหากระดูกผมไม่เจอ แถวแถวเทือกเขาชายแดนไทยพม่าผมก็เลยปฏิเสธไป นะฮะ ท่านผู้ชมครับ ยังมีเบื้องหลังอีก จู่ๆคุณปีมาลากุล ซึ่งเป็นพระสหายของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ที่เคยร่วมโต๊ะเสวยเป็นประจำอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ก็โทรศัพท์เข้ามือถือผม แล้วบอกผมว่าสนธิอยู่ที่ไหน ผมบอกพี่ปีมีอะไรเหรอ บอกเฮ้ยเรื่องสำคัญมาก บอกที่อยู่มา บอกมีอะไรเหรอพี่ พี่ปีบอกว่าสมเด็จพระนางเจ้าได้แจ้ง ให้ พลโทประยุทธ์จันทร์โอชาแม่ทัพภาคหนึ่งขณะนั้น ซึ่งเป็นฐานเสือราชินี ให้ลงมาดูแลความปลอดภัยของสนธิ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยว พี่จะให้พลโทประยุทธ์เขาโทรศัพท์ไปหา เพราะเป็นพระบัญชาของสมเด็จพระนางเจ้า ไม่เกินห้านาทีพลโทประยุทธ์ก็โทรมาว่าคุณสนธิครับผมพลโทประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้มาดูแลความปลอดภัยคุณอยู่ที่ไหน ผมก็แจ้งไปบอกคุณกลับบ้านไปได้ เดี๋ยวผมจะรักษาความปลอดภัยให้ นั่นคือพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระนางเจ้าได้กระทำให้กับผม วันรุ่งขึ้นท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้ตัดสินใจไปมอบตัว โดยพี่น้องประชาชนชาวพันธมิตรทั้งหลายเดินทางร่วมกับผมไปมอบตัวที่ กองบัญชาการตำรวจนครบาลถ้าจำยังจำได้ ถนนนั้นเต็มไปด้วยผู้คนไปหมดร่วมเป็นหมื่นคน กองบัญชาการตำรวจนครบาลแทบแตก ผมก็ไปมอบตัวในที่มอบตัวนั้นก็มี คนที่นั่งอยู่หัวโต๊ะชื่อพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราหรือชื่อนั้นชื่อออสซึ่งผมรู้จักดี แต่เขาเป็นมือขวาของทักษิณชินวัตร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้นก็คือพลตำรวจโท อัศวินขวัญเมือง พลเอกพลโทประยุทธ์จันทร์โอชาขณะนั้นก็มอบหมายให้นายตำรวจคนหนึ่งคอยดูแล ผมในระหว่างที่ผมมอบตัวนายตำรวจคนนั้นชื่อ พันตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ระหว่างที่ที่ประชุมประชุมกันนั้น พันตำรวจเอกจักรทิพย์ก็เดินมาบอกผมบอกว่าพี่ครับสงสัยเขาจะไม่ให้พี่ประกันตัวนะ แล้วเขาจะเอาพี่ขึ้นรถ ไปที่ไหนผมไม่รู้เพราะเขาไม่ยอมบอก ผมรู้ทันทีเลยนั่นคือแผนที่จะฆ่าผมบนรถ จะมีเหตุการณ์ของการแย่งปืนแล้วปืนลั่นถูกผมตาย แต่ว่าแปะจากทิพย์บอกผมจะจัดการให้เขาก็เลยโทรไปหาพลโทประยุทธ์จันทร์โอชา พลโทประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยโทรไปหาพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ บอกว่าผมเป็นคนที่สมเด็จพระนางเจ้า มอบหมายให้เขาดูแลรักษาความปลอดภัยต้องให้ประกันตัวในที่สุดแล้ว พลตำรวจเอกพัชรวาทก็เลยโทรศัพท์บอกให้พลตำรวจโทอัศวินขวัญเมืองให้ประกันตัวผม แค่ว่าคำสั่งมาว่าให้ประกันตัวผมเท่านั้นพลตำรวจเอกภานุพงศ์สิงหราก็เลยลุกขึ้นเดินไป ออกจากที่ทำการของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ท่านผู้ชมหลายท่าน ซึ่งเป็นติ่งลุงตู่ก็อาจจะบอกเห็นไหมลุงตู่เขาช่วยลุงสนธิ เขาช่วยเพราะว่าสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถท่านสั่งให้ช่วย ไม่ใช่เขาต้องการช่วยด้วยตัวเขาเองครับ ในที่สุดศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องผม บอกว่าไม่ได้มีเจตนา ศาลอุทธรณ์ ลงโทษผมไม่พิจารณาเรื่องเจตนาพิจารณาว่าผมได้พูดจริง ว่าเอาคำพูดของดาตอร์ปิโดมาพูดซ้ำ ก็ลงโทษผมสามปีลดหนึ่งปีเหลือจำคุกสองปีผมฎีกา จากศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องหมดเพราะว่าไม่ได้มีเจตนา ท่านผู้ชมครับ คำพิพากษาศาลฎีกานั้นชี้ให้เห็นเลยว่าผมเนี่ยมีเจตนาปกป้องและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ มิให้บุคคลใดก้าวล่วงหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ